สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Nova ช่องที่นำเสนอข่าวสารรถยนต์ล่าสุด รถรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวและเทรนด์ยานยนต์แห่งอนาคตจากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบรถ SUV ที่แข็งแกร่งเหมาะสำหรับครอบครัวและพร้อมใช้งานจริงอย่าลืมกดติดตามและอยู่กับเราไปจนจบ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X รถ SUV ที่ยังคงสานต่อชื่อเสียงด้านความอึด ถึกทนและความน่าเชื่อถือในทุกการใช้งาน สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่งและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามีกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดและกันชนหน้าที่ดูบึกบึนเสริมภาพลักษณ์ความดุดันในแบบ SUV ตัวจริงรูปทรงโดยรวมยังคงความแข็งแรงแบบรถโครงสร้างแชสซี แต่เพิ่มเส้นสายที่ลื่นไหลและรายละเอียดที่ทันสมัยมากขึ้น ช่วยทั้งเรื่องความสวยงามและอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างเน้นเส้นสายที่ทรงพลัง พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ส่วนด้านท้ายได้รับการปรับดีไซน์ไฟท้ายเลดและฝาท้ายให้ดูเรียบหรูยิ่งขึ้น เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสาร สองพันยี่สิบหก MU-X แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างชัดเจนในด้านความสะดวกสบาย คุณภาพวัสดุและเทคโนโลยี Isuzu ปรับปรุงภายในให้ดูหรูขึ้นแต่ยังคงความทนทานตามสไตล์รถใช้งานจริง แผงคอนโซลหน้าจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายวัสดุสัมผัสดีขึ้นระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบนำทาง ความบันเทิงและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันสะดวกสบายยิ่งขึ้น หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน อ่านง่ายช่วยให้ผู้ขับขี่รับรู้สถานะของรถได้ตลอดเวลา เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย รองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลตำแหน่งที่นั่งสูงช่วยให้มองเห็นถนนได้ชัดเจน เพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและเส้นทางธุรกันดาร MU-X รุ่นนี้รองรับผู้โดยสารหลายแถว เหมาะสำหรับครอบครัวพร้อมเบาะที่พับได้อย่างยืดหยุ่น เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่พัฒนาใหม่ เน้นแรงบิดสูงความประหยัดน้ำมันและความทนทานเครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้รองรับการลากจูง การบรรทุกและการเดินทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อนที่แข็งแรง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการลุยออฟโรด MU-X รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในเส้นทางยากลำบาก การขับขี่บนถนนของ สองพันยี่สิบหก MU-X ให้ความรู้สึกสบายและนิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้ดูดซับแรงสะเทือนได้ดี พร้อมยังคงความมั่นคงในความเร็วสูง พวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความรู้สึกมั่นใจแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่การเก็บเสียงและลดแรงสั่นสะเทือนทำได้ดีขึ้น ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับทุกคนในรถ เมื่อออกนอกเส้นทาง MU-X ยังคงแสดงศักยภาพด้านออฟโรดได้อย่างโดดเด่น ด้วยระบบโหมดการขับขี่ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด และระบบควบคุมการยึดเกาะถนนขั้นสูง ช่วยให้รถผ่านโคลนทรายกรวดและทางชันได้อย่างมั่นใจระยะห่างจากพื้นสูง และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงทำให้ MU-X เหมาะกับการผจญภัยและการใช้งานในพื้นที่ทุรกันดาร ด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X คาดว่าจะมาพร้อมระบบความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงครบครัน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนรถด้านหลังขณะถอยรวมถึงโครงสร้างตัวถังแข็งแรง และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง เพื่อเพิ่มความอุ่นใจในทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X คือการพัฒนาที่ลงตัวของ SUV ที่ได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน ผสานความแข็งแกร่งสมรรถนะการใช้งานจริงความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับครอบครัวนักเดินทางและสายลุยที่ต้องการรถอเนกประสงค์อย่างแท้จริง หากคุณชอบการรีวิว สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Turbo Nova เพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่รีวิวรถและคอนเทนต์ยานยนต์ในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ